อ่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มคนดู live stream นะครับเนาะอาจจะเป็นคนดู live stream สดนะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับคือ live stream ตัวนี้เนาะอ่านี่นะครับคนดูตัวนี้นะครับจะเพิ่มกันยังไงนะครับเป็นการช่วยดันฟีดดันอ่า live stream ของเรานะครับไปสู่หน้า TikTok นะครับเนาะก็ดันฟีดดันได้นะครับเนาะยิ่งคนดูเยอะก็จะยิ่งดันฟีดเยอะแบบนี้เลยเนาะขึ้นแบบนี้ อ่าทำยังไงก็มาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า เค เอ็ม ขีด ที เอช นะครับอ่าเว็บไซต์ใช้งานนะครับก็จะอยู่อันแรกเลยชื่อว่า เค เอ็ม ขีด ที เอช ดอท คอม อ่าพอมาถึงตรงนี้ก็ทำการสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะครับเนาะอ่าแต่ถ้าใครนะครับที่ไม่อยากทำการสมัครก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนนี้อ่าผมก็จะมาทำการสมัครสมาชิกกัน ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบเลยนะ อีเมลก็มั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงตัวนี้อ่าแล้วก็ติ๊กสองช่องนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะสมัครได้แล้วเนาะอ่าง่ายมากๆเลยนะครับอ่าเราก็จะมาลงชื่อผู้ใช้งานกันนะครับ อ่าแล้วผมก็ได้ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับอ่าหมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี อ่า ไลน์ Shopee Twitter นะครับ อยู่ด้านล่างเนาะอ่านี่จะเป็น ไลน์ นะครับ Shopee Telegram นะครับ แล้วก็ Twitter นั่นเองอ่ามี หกถึงเจ็ด แพลตฟอร์มเลยนะ ให้ทุกคนเลือกใช้งานนะครับเนาะอ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นเพิ่มต่างๆนะ ไม่ว่าเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มถูกใจอ่าคลิปวิดีโอ หรือว่าติดตามแฟนเพจ ถูกใจแฟนเพจนะครับไลค์อีโมจินะครับ คนดูอ่าและนี่ก็คนดู live stream ของแพลตฟอร์ม Facebook เนาะอ่าหรือจะเป็น YouTube นะครับ หรือว่าอะไรนะครับ ชั่วโมงรับชมเพื่อเปิดรายรับอ่ารายได้การตลาดก็ได้เหมือนกันเนาะอ่ามีเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ดีมากๆเลยอ่าแต่ถ้าใครนะครับอยากมาปั๊มเจาะจงแพลตฟอร์มนั้นแล้วนะครับ ให้กดไปที่ฟังก์ชันด้านบนได้เลยนะอ่าอย่างผมก็จะกดไปที่หัวข้อ TikTok ด้านนี้นะครับอ่าตรงหมวดหมู่ก็จะเป็น TikTok ล้วนเลยนะครับทำให้เราดูสบายตามากขึ้นเลยนะครับอ่าผมก็จะหาคำว่าเพิ่มคนดู live stream นะ อันนี้คือคนดู live stream ไลฟ์สดนะครับตัวนี้ อ่าแล้วดูตรงบริการบริการนะครับจะเป็นนาทีนะครับเนาะอ่าชั่วโมงรับชมนาทีนั่นเองนะครับก็รับชมขั้นต่ำสุดนะครับจะเป็น สามสิบ นาที อันนี้คือคนดูจะอยู่กับเรา สามสิบ นาทีเนาะเราสามารถดันได้ภายในเวลา สามสิบ นาทีนะครับหลังจาก สามสิบ นาทีก็จะลดลงนั่นเองนะครับอ่ะผมก็ปั๊ม สามสิบ นาทีทุกคนดูอ่าแล้วเจอตรงนี้นะครับให้ทุกคนทำการหยุดอ่านก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้นะครับสำคัญเนาะอ่าก็ต่ำสุดนะครับร้อยหนึ่งสูงสุด ห้าพัน เนาะที่เราจะทำการปั๊มได้ อ่าเราก็ให้ทุกคนนะครับทำการอ่านกันดีๆเลย แล้วก็จะมาเจอหัวข้อลิงก์กันต่อนะ ลิงก์ตัวนี้นะครับจะเป็นลิงก์ไลฟ์สดนั่นเองนะ ผมก็จะเอาลิงก์นี้เนาะอ่าก็แค่กดไปที่ไลฟ์นั้นนะครับเนาะก็อ่าเลือกไลฟ์มาหรือจะเลือกไลฟ์เรานะครับทำการก๊อปลิงก์ด้านบนตัวนี้นะครับแบบนี้ระหว่างอ่าแล้วเจอหัวข้อปริมาณ อันนี้คือปริมาณยอดไลฟ์สดเนาะที่ต้องการจะเพิ่มอ่าเดี๋ยวคนดูเขานะครับอยู่เฉลี่ยประมาณ ห้าถึงหก คนอ่ะเดี๋ยวผมปั๊มให้สัก ยี่สิบ นะครับให้ทุกคนดูอ่าพอค่าบริการขึ้นมาให้ทุกคนนะครับกดสั่งซื้อได้เลย อ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดคนดู live stream เพิ่มขึ้นนะครับอ่ะง่ายมากเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าใช้เวลาแค่ หนึ่ง นาทีนะครับ ถ้าผมไม่พาไปสมัครนะครับ ก็นาทีเดียวเราก็จะได้ยอดไลค์คนดู stream ขึ้นแล้วนะอ่ะในระหว่างที่ทำการรอขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์กันเลยนะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อนะครับ ที่เราสามารถดูได้อ่าเราสั่งซื้อเพิ่งไปเมื่อกี้นะครับเนาะก็เลขออเดอร์นะครับอ่าอยู่ด้านหน้านะครับ สามารถเอาไปแจ้งแอดมินได้นะครับ เลขออเดอร์ตัวนี้นะอ่าก็ก๊อปไปแล้วก็แจ้งเขาเลยนะครับ ว่าถ้ายอด live stream ไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นยอดอื่นๆเนาะไม่ว่าจะทุกท่านจะปั๊มอะไรนะครับ สามารถแจ้งเขาได้เลย ค่าบริการมีบอกนะครับ ปริมาณมีบอกนะครับ แล้วก็หัวข้อลิงก์วันที่และเวลามีบอกหมดนะครับเนาะอ่าสามารถดูได้ตรงที่ตรงนี้เลย แล้วหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ
การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับอ่าอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับอ่าถ้าใครนะครับสนใจและสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับอ่าเราก็จะมีแบบอ่าเป็นสแกนแนบสลิปนะครับอ่าทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับอ่ามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยอ่าหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะอ่าในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับอ่าแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นอ่าตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินอ่าหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่าย ๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะอ่าแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะแล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยอ่าแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับอ่าหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอ่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะอ่าสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรงอ่าก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเขาจะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะอ่าแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะอ่าลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามอ่าหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเรานี่แหละอ่าส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอ่าอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับอ่าก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับอ่าผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
อ่ะเมื่อกี้นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับไลฟ์ของเขานะครับปิดทำการปิดลงพอดีเนาะอ่ะผมก็ไม่สามารถเอาให้ดูได้นะครับ เมื่อกี้ก็ไลฟ์ทำการปิดตัวลงอ่ะเดี๋ยวผมจะเป็นเพิ่มของคนนี้แทนนะครับทำการสั่งซื้อใหม่อ่าเดี๋ยวผมทำการสั่งซื้อใหม่ให้เรียบร้อยก่อนนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู ยอดขึ้นกันเลยนะเอาละครับ ตอนนี้ยอดก็ได้ทำการเพิ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น หกสิบเอ็ด เลยนะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ จะเป็นการช่วยดัน อ่า คนดู live stream นะครับ ทั้งๆที่ปั๊มไปแค่ ยี่สิบ นะครับ ก็มีแถมกันให้ถึง หกสิบ เลยทีเดียว อ่า ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ สามารถช่วยดันฟีดได้นะครับเนาะ เนี่ยมันจะขึ้นหน้าฟีดนะครับ ถ้ายิ่งปั๊มเยอะ อ่า ก็จะยิ่งขึ้นเยอะนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่า ถ้าใครนะสนใจที่จะเพิ่มยอดไลฟ์สด stream ตัวนี้นะครับ ก็สามารถมาใช้งานที่ตัวเว็บไซต์ที่ผมบอกได้เลยเนาะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ สำหรับการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ให้ทุกคนกดลิงก์ด้านล่างไปได้เลย อ่า วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ